ครับมาทดสอบบินนะครับผม กับ AH1 คอบบ้า
แกบ้า
คอบบ้า
แกน่ะบ้าอะไรเลย
ช่างภาพป้า
โอ๊ย
โอ้ยโดนทำร้าย
จะบินไหม
โดนทำร้าย ฮะ
จะบินไหม จะบินไหมขอโทษเดี๋ยวนี้
คอบบ้า
<laughs> ขอโทษขอโทษเดี๋ยวนี้ขอโทษเดี๋ยวนี้
โอ้ โอ้ โอ้ขอโทษคอนบ้า
<laughs> เอารีบบิน
ก้าว
มันจะเล่นอยู่
ตัวนี้เป็น
ขอบ้า
คือคอปเตอร์นะครับผมก็เป็นของเก่าของพี่ลูกค้า
เงา
เป็นของเก่าของพี่ลูกค้านะครับผมนะ ก็จะให้วางไจโร H1 ก็เก็บไว้ด้านในให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ทีเนี้ย
แอบซ่อนเธอไว้ข้างใน
ซ่อนเธอไว้ข้างในไปเลย ยกพีทก็เป็นของอะไรนะครับผมของ standard เลย
อะไร
DS 510 กันหางก็เป็น DS 520 แบตเตอรี่ก้อนเดียวนะครับ
ไปไหน
6 เซลล์
ไม่เอาไม่ไป
ก็แม่ลงแม่เหล็ก
ไม่ได้
ที่มันติดมันก็หลุดหมดนะฮะเพราะว่าเก่าเก็บ
มัน
นะครับผมเก่าเก็บ
แล้วมันก็จะไม่ถูกกับ H1
ทีนี้ ก็เดี๋ยวจะทำการทดสอบบิน ตัวนี้นะครับ ล็อกตำแหน่งและล็อกความสูงสวิตช์ตัว E เอาไว้ตรงกลางนะครับผม นะฮะก็เล่นเล่นเหมือนเดิมเลยนะอันดันขึ้นสุดเลยก็ return แต่ฮอสเกลพวกนี้ไม่แนะนำให้ใช้ฟังก์ชันพวกนี้นะฮะก็คือเดี๋ยวแบตมันจะหมดซะก่อนนะครับผมก็เอาแค่ว่าบินเล่น
หยก ถ้าเลอะเข้าโลตัสไม่ได้นะ
หันไปหันมาเดินทางประมาณนั้นนะฮะเดินทางก็พอนะฮะคือ control ด้วยมือเราบิน auto ก็ตัว C ฮะ360 หรือเลข 8 นะครับผมตัว C นะฮะ ลืมดูว่ามันจับ GPS หรือยัง
มันจะมี
โอเคจับ GPS แล้ว
สีเขียวข้างใน หยกหลบก่อนแล้ว
ยกหลบไปนู่น
บอกนักบินข้างในยังว่าพร้อมแล้ว
นักบินพร้อมแล้ว วันนี้ฮอใหญ่ไซส์500 option นะครับ เดี๋ยวเราถอยหลังอีกยกไปหน้ารถเลยไปอยู่หน้ารถก่อน เพื่อความปลอดภัยนะครับผมนะฮะเพื่อความปลอดภัยของผู้เล่นแล้วก็ผ้ชม
ชมู
1 2 3 4 คันเร่งไว้ตรงกลาง
เรียงไม่จบเหรอ
แล้วก็สวิตช์ตัว G ตัว G นะครับ รอให้หมุนสุดเสียงก่อนนะครับ ไอโยกพ่อบอกว่าอะไรให้หลบเข้าไป สุดเสียงแล้วนะครับแล้วก็เร่งไป1ขีดฮอจะค่อยๆยกขึ้นนะครับ ตัวนี้เป็น servo กันหางขนาดกลางนะ DS 520 AH1 Cobra อ๋อ
เข้าไปข้างในก่อนไป
ไปเข้ามาข้างใน
รถนายก
สวยเลยนะ <laughs> ยินดีมาก ลงก็ลงเกือบขีดอะครับ จะค่อยๆลง slow motion เลย
ยก นี่บอกไม่ฟังเลยลูกเนี่ย บอกว่าอย่าออกมาอย่าออกมา
อันนี้บินมือนะครับผมบินมือ บินด้วยตัวเราเองนะครับ เอาซิ เอาซิ อ๋อยิงถล่มมัน ไปหมดแล้วใช่ไหมสมอง ไปเยอะไหม
ก็น่าจะเยอะอยู่น่าจะพอกับชื่อฮอ
ขอบบ้า
ใส่อยากนอนนอกบ้าน
ก็ บินดีนะฮะผมชอบเลยนะคอบบ้าลำนี้ บินดีมาก โอ้โห แบบเล่นแบบง่ายๆเลยอะ สติ๊กตรงนี้ก็ ถ้ามันไวก็ปรับ DR เอาละเดี๋ยวเราเอาเครื่องลงจอดแล้วนะครับ เอาลงเกือบขีดนะครับผม เอาลงเกือบขีด จะค่อยๆหย่อนตัวลง slow motion 1 2 3 4 ดับเครื่อง นะครับผม ขอบคุณกับ ช่างภาพแม่บ้าน หน้าตาดีที่สุดในโลกนะครับ โอเค นะครับผม ก็เป็นงานเก่า นะฮะ มาวางใจอย่าเพิ่งปิด มาวาง gyro GPS H1 นะครับผม ก็ สมบูรณ์แบบนะครับผมบินได้แล้วนะครับ GPS ก็ซ่อนไว้ด้านใน นะครับผม โอเคนะฝาครอบ นี่แบตเตอรี่ โอเคไม่ร้อนนะครับผมใช้ได้เลย
อยู่นี่
มอเตอร์ของอะไรครับผมมอเตอร์ของอะไร โอเคตามน้ำ แบตใช้ 3 เซลล์
ปิดรีโมทเลยไหม
3,300 ปิดรีโมทเลย
ปิดรีโมทเหรอ
ปิดเป็นว่าสวิตช์
เป็น
โอเคนะครับผม ก็ <coughs> ก่อนหน้านี้ก็ ฟาดมานะครับเพราะว่าชุดหางอันเดิมเนี่ยเป็นพลาสติก นะครับผม นะชุดเนี่ยเป็นพลาสติกแล้วที่เนี่ย มันเก่าแล้วอะครับแล้วมันรับแรงบิดไม่ไหวนะฮะ พอเราสตาร์ทเครื่องแล้วใบพัดมันหมุนพอมันหมุนได้ที่เนี่ย นะพอมันหมุนได้ที่แล้ว บินได้พักหนึ่งแหละ แล้วก็เอาลงจอดกำลัง จะดับเครื่องแล้วแหละไอ้ตัวเนี่ยหมุน หมุนแล้วก็ใบพัดมันก็บิดตามหมุนพอหมุนปุ๊บมันฟาดตรงนี้หมดเลย ฮะเห็นไหมครับ ยับเลยนะฮะเดี๋ยวก็จะซ่อมให้ซ่อมได้แน่นอนนะครับตรงเนี้ยสบายใจได้เลย แต่สีอาจจะไม่ค่อยตรงเท่าไหร่นะฮะเพราะว่าสีแบบนี้ผมไม่ค่อยเก่งเลยนะแต่เรื่องงานปะผุไอ้พวกเนี้ยสบายนะเด็กๆเลยสีจะใกล้เคียงนะครับก็นะครับเป็นงานเก่านะครับผมนะไม่ใช่ของใหม่นะก็อาจ จะมีบ้างนะครับผมกับเหตุการณ์แบบนี้นะแต่รับประกันว่าบินได้ทุกลำนะครับผมกับ Gyro H1 ขอบคุณมากครับผมนะฮะสำหรับพี่ๆลูกค้าท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามได้นะครับกับสมบูรณ์เพ็งศรี Rcปากช่องบินดีเล่นง่ายได้มาตรฐานทุกลำนะครับผมนะฮะติดต่อทาง Facebook พิมพ์ชื่อสมบูรณ์เพ็งศรีนะครับผมทักแชทกันเข้ามาได้เลยนะครับผม ติดต่อทางไลน์ใส่เบอร์โทรศัพท์นะครับ0828612081 ทางไลน์นะฮะ นะครับผมฝากช่องทาง YouTube ด้วยนะครับฝากกดติดตามกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผมนะฮะ ขอบคุณกับลูกค้าทุกท่านที่ใช้บริการ ขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ